เราเห็นมันว่านะ
อืม
กวางมันว่ากันว่ากระพงมันน่ะตัวนึงเกือบกิโล
เออ
ตายลอยขึ้นมา
เออ
มีปลาคางดำคาปากอยู่ มันกินปลาหมอคางดำแล้วมันตายเห็นบอกกันน่ะ
เหรอ
ยุทธการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ จันทบุรีโมเดล
ปีสองปีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเลี้ยงอะไรไม่ได้เลยไง ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ มันก็กินเกลี้ยงอ่ะ พอเราปล่อยอะไรไปก็มันไม่เห็นเลยอ่ะเราว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปหมด แล้วก็มาดูเนี่ยมันมีปลาเนี่ยเยอะ ปล่อยกุ้งก็กินกุ้งหมด ไปเอาลูกปูปล่อยปูมันหลอกคางก็กินเกลี้ยงอีกคือลงทุนมันไม่มีแล้วอ่ะ เลยปล่อยเลยตามเลยไปเลยอยากให้รัฐมาช่วยแหละให้กำจัดออกไปหมดมันจะได้ทำกินได้ไง หมดเป็นแสน แสนกว่าไป200,000มั้ง
เราได้ขึ้นมาเท่าไหร่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
<laughs> ค่าอาหารค่าอะไรพอดีเกลี้ยงมีเหลือ
จันทบุรี เปิดยุทธการแก้ไขปัญหาปลา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในจังหวัดจันทบุรี ที่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ กลายเป็นวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์
แล้วก็จะดูพื้นที่เป็นทีมครับ ทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมของสถานเกษตร
และความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศ
ดูแลในส่วนของโครงการพระดำรินะครับ 140
ในแหล่งน้ำธรรมชาติตลอดจนการสร้างความเดือดร้อนต่อเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
แล้วก็นอกพื้นที่
และชาวประมงในพื้นที่
ทีมสนับสนุนนะครับ ใครถนัดนะฮะที่จะลงทะเลได้ก็เชิญครับถ้าไม่ถนัดว่ายน้ำไม่เป็นให้เป็นกองเชียร์อยู่ที่นี่
จริงๆแล้ว ก็จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ถือว่า
แม้ที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆ จะพยายามแสวงหามาตรการและแนวทางเพื่อดำเนินการควบคุมกำจัดไม่ให้ปลาชนิดนี้แพร่พันธุ์ อาทิเช่น กิจกรรมการปล่อยปลานักล่าปลาหมอคางดำในพื้นที่ที่แพร่ระบาด การออกประกาศห้ามให้เพาะเลี้ยง และการนำปลาหมอคางดำไปปล่อยในแหล่งน้ำอื่นเด็ดขาด รวมถึงแนวทางในการนำไปใช้ประโยชน์ต่อ เพื่อลดจำนวนปริมาณของปลาหมอคางดำลง
วันนี้เราเริ่ม kick off เพื่อได้รู้ว่าปลาหมอคางดำเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้หนาแน่นขนาดไหน แล้วก็เราทดลองใช้เครื่องมือที่หลากหลาย แล้วจะลองมาประมวลผลดูว่าเราได้จำนวนสักเท่าไหร่กับ เครื่องมือที่เรานำมาใช้เนี่ยอย่างไหนที่จะเหมาะสมวันจริงวันใหญ่ก็คือวันที่ 19 ที่จะถึงนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าปัญหาอุปสรรคมันอยู่ตรงไหนอย่างไร เครื่องมือที่ใช้เหมาะสมอย่างไร เราควรหาเครื่องมืออย่างไรเพิ่มต้องการหาเรือแบบไหนเพิ่ม
วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ในอ่าว แล้วก็ตรวจสอบปริมาณการแพร่ระบาดของมันเนี่ยปริมาณมากน้อยขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเรามาประมวลผลกันในสองชุดเนี้ยมาตรการที่2เดี๋ยวเราจะทำเนี่ยทำอะไรกันต่อ พอเสร็จวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง2ชุดนะในบ่อเลี้ยง ของโครงการพระราชดำริสองคือในอ่าวในธรรมชาติ แล้วมาประเมินผลกัน
หากแต่การดำเนินการภายใต้มาตรการต่างๆ ที่ต้องเร่งดำเนินการ ทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาว เพื่อให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการบูรณาการและผนึกกำลังในการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ที่พร้อมจะขับเคลื่อนยุทธการไล่ล่าปลาหมอคางดำจังหวัดจันทบุรีให้ประสบผลสำเร็จต่อไป
ถือว่าอวนลอยเนี่ยได้ผลดีกว่าอวนที่เราใช้ในพื้นที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นพวกเราเนี่ยต้องมาช่วยกันทั้งหมดนะครับไม่งั้นท่านปจลำบากแน่ ตอนนี้ขาดอวนครับนะครับฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปจหาให้ขาดอะไรบอก อันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ เราเข้ามา สำรวจปริมาณความหนาแน่น